สวัสดีทุกท่านท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ท่าน อาจารย์วีรศักดิ์โคสุรัตน์ท่านอดีตรัฐมนตรีซึ่งก็คุ้นเคยกันและทราบว่าท่านอาจารย์มางานนี้โดยตรงก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งท่านวิทยากรที่มาบรรยายในวันนี้ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับก่อนอื่นก็ต้องบอกท่านผู้อำนวยการนะครับ อาจารย์เศรษฐ์นะครับที่ได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นมา ทำให้บรรดาพวกเราชาว UNISERV ได้มีโอกาส เฉลิมฉลอง 36 ปีที่ผ่านมา อยากจะเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตั้งขึ้นเมื่อปี 2507 เป็นต้นมานั้น บทบาทหน้าที่ของมหาวิทยาลัย สอนวิจัยและประเด็นที่ 3 ก็คือเรื่องของการบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยต้องชี้นำสังคมด้วยความรู้ด้วยความดีด้วยสิ่งที่จะต้องปฏิบัติสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ตั้งมหาวิทยาลัย ผมมักจะโค้ด สิ่งที่พระราชทานมา วันที่ 24 2508 ที่ทรงเสด็จเปิด มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ คือ พระบรมราโชวาทปฐมบรมราโชวาทสำหรับคนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ว่า เวลานี้ เราต้องการคนดี ที่มีความรู้ความสามารถ เพื่อพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า สิ่งที่เป็นประเด็นตรงนี้ก็หลายคนก็อยากจะมองถึงเรื่องของนักศึกษา มองถึงบัณฑิต แต่ที่จริงแล้ว ข้างหลัง และเป็นประเด็นที่สำคัญก็คือคนในภาคเหนือคนไทยทั้งหมด เพราะว่าในสมัยที่เราเรียนกันอยู่ที่นี่ผมต้องเรียนท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับว่าผมเป็นมช.รุ่นที่ 5 นะครับ ทั้ง ปี 2511 ที่ได้มาเรียนหนังสือที่นี่ ตรงนี้ยังเป็นป่าอยู่นะครับ ตรงนี้ยังเป็น ที่โล่งค่อนข้างจะเปลี่ยวนะฮะเคยมีคดีแถวๆนี้ถ้าใครนึกถึงสมัยก่อนนะครับ นิมมานเหมินนี้เงียบที่สุดแล้วครับ ต่างกันมาก 30 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยพัฒนาการ 60 ปีของมหาลัยเชียงใหม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายโดยเฉพาะยิ่งสังคมในภาคเหนือ ผมเคยไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลกซึ่งเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับที่ท่านผู้อำนวยการกำลังพูดถึงเรื่อง sustainability ในอนาคต ไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนมันเปลี่ยนอยู่ตลอดนะครับที่เราเรียกว่า VUCA World เนี่ยนะฮะคือเปลี่ยนโดยที่ไม่รู้เปลี่ยนโดยสับสนเปลี่ยนโดยเขาเรียกว่าการ คือไม่สามารถจะคำนวณได้เหมือนกับเราเกิดโควิดขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น New Normal ก็เกิดขึ้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ UNISERV จะต้องพัฒนาการสำนักบริการวิชาการเนี่ยถือว่าเป็นรากฐาน 36 ปีที่ผ่านมาผม ต้องเรียนว่าได้รับเกียรติและได้รับโอกาสให้รับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการ คนแรก ก็คือจะต้องเริ่มตั้งแต่หอพักชายอาคารหนึ่ง เราเรียกว.1 อ.1 เนี่ยนะฮะอ.1 ว.1 จะเรียกเป็นหอพักชาย เราต้องรีโนเวททั้งหมดนะครับข้างบนทำเป็นที่พักข้างล่างทำเป็นห้องเรียนห้องสอนห้องสัมมนา เปิดโอกาสให้ ประชาชน เข้ามาใช้บริการ และเราถือว่ามหาวิทยาลัยจะต้องยื่นมือออกไปเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม ครับอันนี้ก็เป็นรากฐานที่สำคัญ 36 ปีที่ผ่านมานี่ ก็ถือว่ามีความก้าวหน้ามีพัฒนาการมาโดยตลอดและเป้าหมายที่ทางท่านอาจารย์ดร.เศรษฐ์จะพูดถึงเรื่องของ sustainability ซึ่งก็เป็นไปตามยุคสมัยที่เราเกิด พัฒนาการอย่างนั้นก็อยากจะเรียนว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการศึกษาอย่างมากมาย ท่านอาจารย์วิรศักดิ์ทราบดีนะครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในแวดวงอุดมศึกษาด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็อยากจะกราบเรียนนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกและเราก็ตั้งโจทย์ไว้ว่าเราจะเป็นมหาวิทยาลัย ที่จะต้อง เขาเรียกว่าเปิดศักราชในการพัฒนาโดยเฉพาะยิ่งชนบทเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับครับก็อยากจะเรียนว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 36 ปีนั้น UNISERV ได้สร้างผลงาน ได้สร้างความเจริญ ในด้านต่างๆนะครับให้กับชุมชน อันเป็นหน้าที่สำคัญประการที่ 3 อย่างที่ได้กล่าวแล้วนอกจากการเรียนการสอนการวิจัยการบริการวิชาการจะต้องถูกนำไปใช้ สะท้อนถึงก่อนหน้านั้นก็มีการพูดว่า อาจารย์อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเถอะสอนหนังสือก็แล้วกันอาจารย์ก็เลยกลายเป็นคนที่อยู่บนหอคอยงาช้างซึ่งตอนนี้อาจารย์ต้องลงมาสัมผัสกับพื้นดินสัมผัสกับชาวบ้านครับก็ต้องอยากจะถือโอกาสนี้แสดงความยินดีที่ท่านผู้อำนวยการได้จัดงานวันนี้ขึ้นมาเพื่อจะได้สะท้อน ถึงหลายๆท่านแขกผู้มีเกียรติผมลืมไปว่าท่านรัฐมนตรีจตุรงค์ฉายแสงอยู่ที่นี่ด้วยนะครับก็ท่านเคยเป็นท่านเป็นศิษย์เก่าที่นี่ด้วยนะครับรหัส16ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็อยากจะเรียนนะครับว่าสิ่งที่ มหาวิทยาลัยพยายามจะทำก็คือการมุ่งมั่นที่จะเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำตามมาตรฐานของโลกในสมัยที่ผมได้มีโอกาสบริหารมหาวิทยาลัยนั้นเราก็มุ่งมั่นอย่างนั้นและเราก็มาอยู่จุดนั้นได้โดยความสามารถของครูบาอาจารย์ความสามารถของผู้บริหาร ยุคใหม่ๆนะครับแล้วก็ยุคต่อไปก็จะอยู่ในมืออย่างเช่นท่านอาจารย์ดร.เศรษฐ์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการที่จะมีความก้าวหน้าต่อไปนะครับครับในโอกาสนี้ ก็ ขอแสดงความยินดีต่อการพัฒนาการของ UNISERV สำนักบริการวิชาการ 36 ปี ยังไม่หยุดนะฮะ 36 ปีจะต้องต่อไปข้างหน้าด้วยสิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลเนี่ยนะก็อยากจะขอถือโอกาสนี้อำนวยพรให้ทาง ผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะกรรมการอำนวยการตลอดจน ผู้ที่ปฏิบัติงานใน UNISERV ได้มีขวัญมีความกำลังใจในการที่จะผลักดันนโยบายของมหาวิทยาลัยต่อไปข้างหน้าและขอให้ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่กรุณามาให้เกียรติมาในงานนี้มีความสุขความเจริญเติบโตก้าวหน้าต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ